ตอนนี้นะครับก็ประกบนะครับ กำลังประกบคืนนะครับ สายชาร์จนะครับขาดด้านในนะครับ เรียกได้ว่าไม่ไล่ไม่รู้นะฮะไม่รื้อไม่รู้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ยอม ไฟไม่ยอมผ่านมาทางนี้เลยนะฮะ อ่ะสตาร์ทก่อนไม่ต้องนั่นหรอกตานเคลียร์ดูไฟก่อน อืม อืม ฮะ อีก อีก โอเค อ่ะ เออ ใส่กระเทียนใช่ไหม อ่าฮึด อึ๊บ มาเลยเดี๋ยวเอา อ่าไฟหน้าติดแล้วนะฮะ ไฟหน้าติดแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับตอนสายมันขาดด้านในนะครับไฟหน้าไม่ติด หลอดหลังน่าจะขาด อ่ะนั้นลองเคลียร์ อ่ะเดี๋ยวลูกพี่เคลียร์เองก็ได้ ชึบ นี่ อ่ะไม่ อ่ะ โอเค ใส่แบตเลยช่างใหญ่ ไฟหน้ามาแล้วนะครับ สายมันขาดในนะครับสายชาร์จมันขาดนะครับ ไฟมันไม่ออกมาแบตนะครับมันก็เลยไฟนงไฟหน้าไม่มีเลยนะครับ นี่ไฟมาแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็ประกบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟท้ายใช่ไหม อ่าเป็นหลอดไฟท้ายเพิ่มเติมนะฮะอ้าวทำไมหลุดงั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าลองใส่ดู <laughs> ใช่มันหลุดบอก ฮึบไหนตาลองเบรกดูสิ เออหลอดไฟท้ายมันหลุดแน่เลย ไม่ติดเบรกหลังเบิ้ง อ่าติดอ่ะลองสตาร์ทดู ระบบไฟมาหมดแล้วนะครับ แสดงว่าสายไฟมันขาดในนะครับสายชาร์จแบตเตอรี่ อ่าติดแล้วเหยียบเบรกดู โอเค อ่า เดี๋ยวจะพึ่งมามาหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ สูงต่ำมาหมด อ่าไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวมาหมดนะครับไม่มีเหลือ หลังจากที่ขี่กันมืดๆมา ตั้งนานนะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้ทำนะฮะ ที่สำคัญแบตหมดแล้วสตาร์ทไม่ติดเนี่ยนี่เนาะตาลเนาะ แบตหมดแล้วสตาร์ทไม่ติด เพิ่งมามีเวลาได้ไล่ได้เช็คนะฮะ ฮะ ฝาแบตอยู่ไหนช่างใหญ่
อยู่อยู่ตรงฝั่งโน้น
เออมาปิดด้วย ซื้อต่อนะครับจานชายนะครับปอนปอนขายให้จานชายจานชายขายผมต่อนะฮะ อ่ะทีนี้ก็มาประกบ อ่าลืมไปนะครับ อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับก็มีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับนี่ ลองสังเกตดูนะฮะ บางคนก็ล้อหน้าไม่ตรงกันนะครับ อ่าเนื่องจากว่าขี่ไปตลาดนะครับไม่ใช่ผมนะครับ น้องนะครับแถวแถวบ้านนะครับยืมนะครับ ขี่ไปตลาดนะครับ ไปโดนเจ้าซาเล้งตัดหน้านะครับโมไซค์ตัดหน้านะครับโมไซค์ซาเล้งนะฮะ ตัดหน้า แกก็เลยเบรกนะครับเบรกหลบนะครับไปเหยียบฟุตบาทชนฟุตบาทนะครับ คนที่ออกมานะครับก็บังโคลนเบี้ยวนะครับ เบี้ยวกับล้อนะครับไม่ตรงกันนะครับแต่ผมมาเทียบดูแล้วนะครับมาเช็คดูนะครับ บังโคลนหน้าเอ้ยหน้ากากหน้านะครับกับตัวล้อนะครับ <coughs> นี่นะครับหน้ากากหน้ากับตัวล้อนะครับ ไปคนละทิศคนละทางเลยนะฮะ เดี๋ยวใช้ช่างตาลนะครับมา ถอดดูนะครับว่ามันอะไรมันเบี้ยวกันแน่นะฮะ แต่ตอนขี่มันไม่เบี้ยวเท่าไหร่เนาะตาลเนาะ เป็นกระบังโคลนมันหักล็อกหักอะไรของมันหรือเปล่านะฮะ ใส่น็อตหาน็อตใส่สองตัวเลยเด้อ เกียร์ปล่อยนี่นั่นน่ะ
ใช่ครับ
ตาลไปเอาน็อตอันนั้นมา
มันเป็นเกียร์ปล่อยเลยครับ
ไม่ไม่ลองตาลเอาออกมาดูสิ ดึงมา ชุด มันไม่ใช่เกียร์ปล่อยเนี่ยมันเป็นน็อตเบอร์แปดไป ไป มันมีกิ๊บเนี่ยกิ๊บเบอร์แปดนะนี่ เกียร์ปล่อยซะที่ไหนล่ะ เอามา น็อตแบตก็ได้ ไม่ตรง ไม่ตรง ตาล
ไม่ตรง
อ่าไม่ตรง
มาทางนี้หน่อย
อ่า อ่าตอนนี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโช้คหน้าที่มันเบี้ยวนะฮะ ก็มีการถอดไปดัดนะครับดัดแกนโช้คนะครับ มันเบี้ยวข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็ เหมือนจะเบี้ยวแต่วัดดูแล้วนะครับมันนิดเดียวนะฮะก็เลยดัดข้างเดียวนะครับ ดัดฝั่งซ้ายนะครับแกนโช้คนะฮะ ตอนนี้นะครับบังโคลนก็กับล้อนะครับก็ตรงกันนะฮะ อืม อ่ะนะฮะ ไหนอ่ะ ก็โอเคแล้วนะครับ นี่หลังจากจากแต่ก่อนนะครับตัวนี้ ไปด้านขวาล้อมาด้านซ้ายนะฮะตัวนี้ก็โอเคนะครับผม อ่ะระบบไฟก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ได้เปิดร้าน ก็น่าจะวันจันทร์ได้ประกอบ อ่ะนะครับ สายไฟนะครับสายไฟชาร์จนะครับขาดด้านในนะฮะ แปลกดีเหมือนกันนะครับมันขาดแบบสายไม่ขาดเนาะตาเนาะ ขาดสายไฟด้านในขาดแต่ตัวพลาสติกที่ห่อหุ้มไม่ขาดนะครับ อ่าก็ได้รื้อทำนะครับจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะผม ไม่คิดว่ามันจะขาดเหมือนกันนะฮะ ดูดูไปก็สายไฟนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่พอพอลองไล่ดูแลนะครับไม่ใช่นะครับไฟไม่ออกนะฮะ พอแต่ลองดึงดูนะครับมันขาด ฮะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส คันนี้นะครับ อ่า ไม่รู้ถูกหรือแพงนะครับซื้อเขาหมื่นห้าซื้อต่ออาจารย์ชายนะครับ อาจารย์ชายก็ซื้อต่อปอนปอนหมื่นห้าเหมือนกันนะครับปอนปอนก็ซื้อต่อมาจากคน ที่อื่นหมื่นห้าเหมือนกันนะครับอ่าก็ มีเล่มมีทะเบียนเนาะไปว่ากันไปว่ากันไป คันนี้นะครับตัดทำอีกเยอะเลยนะครับผมว่าจะเปลี่ยนขอบล้อ เปลี่ยนจานดิสเบรกแบบไล่เบานะครับ เปลี่ยนขอบล้อใหม่ทำสีใหม่นะครับ เก็บงานใหม่นะครับ ก็น่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับได้ทำ นะฮะ ล้อมันติดมาเป็นขอบล้อสีม่วงนะครับของคมดาวนะฮะ อ่ะก็ วันนี้คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาก่อนนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับบรรยากาศอึมครึม นะครับ ยังเหลือล้ออีก ข้างหนึ่งนะครับช่างตาลกำลังสารก็เสร็จตัวนี้ก็น่าจะ ได้ปิดร้านกันนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ นะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ